ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปลาดูเองวะ มันบ่อยู่ดิ
สวัสดีตอนเช้าครับหนองปลาไหลครับ
กินว่าไหน
ไล่สดอย่างเดียว
ถ่ายคลิป
กินบ่
กินวะ
กินได้บ้าง
คลิปนี้หาอยู่หากินครับ หลังเลิกงานว่ามีโอที
เอาพรีเซนเตอร์ไหม
อ่ะ
พรีเซนเตอร์
ครับบรรยากาศหนองปลาไหลครับตอนเช้าๆ ครับ ไปได้ เอาคือสิเอาง่ายแท้
หากินง่ายเนาะ
โอ้ยโยนลงไปเขา
อันนี้หน่อย
ปั่นปั่นปั่นเหี้ยจังวะ ตอดบ่
เออ
ครับ
เงียบอยู่นะ
เงียบอยู่เป็นอย่างนี้
บรรยากาศครับมื้อนี้ฟ้าครึ้ม
เงียบจะดูบ่
เหมือนฝนจะตกกับ
โอ้โหตกแล้วที่ทางบ้านเขา
จักมืดมืดคักแท้ทั้งหมด
มืดเลยฝั่ง
ตกเลยด้วยนะ
เอิ้นเป็นยางเป็นยางแล้ว ครับ อากาศเย็นสบาย
กูก็จะเอาเต็มหน้าโพด
ไปแม่ไปร้านค้าไหม
เอาอีกบ่ล่ะ
เอาตัว
เดี๋ยวเหลือเงินจักบาทเข้ามาเอาตัวน่ะ
สวย
เงินบ่พอเลย อุ้ยตายใช่เอาแล้ว
คันไหนเอาเนี่ยคันที่สามคันกลางหมดเลย เอาแล้วครับเอาแล้ว
มาเถินไฟใจสิขาดละ
เอา
ใจขาด
เอา มันคือเรียนย้อนมาวะ
เนี่ยนะคือวางสั่น
รอมานานแล้วรุ่น รุ่นครับรุ่น
ไปแล้ว
เนี่ยไปแล้ว
โอ้หางมันสะบัดซื้อๆเนาะ
น่าว่าเจเข้าใจยี่ขาดแล้ว
ตีเฮียเหรียญใช่ปะ
นกเป็ด เจอกูแน่
นะครับ ได้แค่ตอด แน่
อยู่แล้วนะใช่
ย้อนอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้
ปากฉีกอู้
นี่ให้ไรใด
นี่โกงคงนง
ให้ไรใด
อ๋อ ทีมงานตักครับ
หาหน่อย
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
กดมาบ่
ลุ้นกันครับลุ้นกัน อ้าวมาแล้วครับลอยมาเลยครับลอยมาเลย
ลอยมาเลยถือเนี่ยถือที่ตักไปให้เขาด้วยลอยมาเลยลอยมาเลย
เอาจะลึกดี จะลึกจะลึก
เกาะกันแล้วหมุน
ไม่ต้องหมุนหรอกมึงทิ้งไปเลยถ้ามันตักไป จะลึกปล่อยเลย
รุดแล้วรุดแล้ว
เอาครับ ลุ้นครับ มาแล้วครับมาแล้ว
รับขาพี่ขาพี่
ขึ้นเนื้อหนามมาเลยครับบุยบุยมาแล้ว
เกาะกัน
เกาะกันอยู่เกาะกันบ่เป็นหยังปลดเอา
ตัวงามตัวงาม
ตะเพียนใส่ประมาณ
เฮ้ย
4 ขีด 5 ขีดครับมา สวยครับสวยครับ
เพิ่นจ้างเพิ่นมาตัก
จ้างมาตักจ้างมาตัก
ครับ นี่ครับที่นี่หนองปลาไหลครับหนองปลาไหลนะครับ
หลุ่นจนเหี้ยแตก
หยุดจนเงียแตกว่าคนนางหลุดตะดนหรือไหม
ครับ
โอ้
ใครชื่นชอบการตกปลานะครับ มาได้ครับหนองปลาไหลครับ
แม่จังไดหัวหน้าใช่ว่าปลดเอาด้วยหมุนหมดเลย
หนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
บ่ต้องปั่นเหี้ยใหม่ดอกดึกลงตอนเล่น
นี่ครับตัวปลาครับ กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆมีตะเพียนมีนิลนะครับ โอ้
ไปบดกันแล้วออก
หมดแดง หมดแดงกัดหมดแดงกัด
นี่
โอ้ย
นะ
ครับ ผ่านตรงนะผ่านตรง
มาเดี๋ยวผมไล่
ทำการแสดงอีก ไป
โอ้อันนี้ปลาที่กินก็มีส่วนร่วมว่ะเกาะมานะครับ
โอ้ จุบ
อย่างไรก็มีส่วนร่วม
สวยสวยเลย ตรงปอมเลย
มีส่วนร่วมอยู่แต่เกาะมานำ
นี่ครับ กินเต็มครับกินเต็มไม่มีหลุด นี่ครับทีมงาน เขากะนะครับออกกะมา ไม่มีโอทีเราต้องหากินครับ ยุคโควิด นะครับบรรยากาศนะครับ คนก็มีปะปายนะครับวันนี้วันปกตินะครับเป็น วันทำงานนะครับยังมีคนอยู่
วันหยุดบ่ต้องมานะครับ
วันหยุดปต้องมานะครับ แถบนี้ครับว่ามันเอาบุญแล้วครับ
หมัวคนไหน
ซ้ำตลาดนัด นี่ครับแถบนี้ครับเต็มครับ ปล่อยปลาครับ ใส่กระสังเด้ออย่าปล่อยลงเด้อ โอเค
ทาน
ผ่าน
โอ้กุ้งคือตัวใหญ่แต่ว่าปลานิ่มกลัวหมดแล้วลุง
โอ้ยเอาไปเผาไอ้
นี่ครับ
ใหญ่ครับ
กุ้งแม่น้ำบ่
กินกุ้งฝอยนะครับ เอาครับ อยู่บ่ต่อ
อยู่หยังเปลี่ยนเฮียไหม
เต
โอ้อันนี้ก็โคตร
โอ้
เปลี่ยนเฮียกระถามมาอยู่บ่ท่าน
อยู่เยียกะก่อ
โอ้ มันบ่มีเฮีย
ครับ
นะฮะ
กูตายมันกินมั้งวะ
ตายกิน
ปลานิ่นกินก็เร่งเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับตอนนี้ครับ เปลี่ยนเหยื่อนะครับปลานิ่นเขาเริ่มเข้าแล้วครับ
กินยักไม่
เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วปลานิ่นครับ
ที่ตักให้เขาเอาบ่ได้ให้เขาตักให้เลยเป็นคำเดียวเหนียว
ครับ
เดือดหู
นี่ยังเล่นมาเนี่ย
ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้พาอยู่หาอยู่หากินครับหลังเลิกงานครับ
ลงไป
ที่เด็ดเลย
เอา
วางให้มันไปไหนแม่เออ
ผ่านลึกครับผ่านลึก
เกือบ
โอ้ยวางให้รอบมันอยู่ข้างในนั่น
มันไปทั้งแพร่
วางหลอกข้างใน
เอาลึกตีไป จอมสวย ไอ้มัน
นี่ยังไงเดี๋ยวลงน้ำกันเลยสิ
ที่นก
อ๋อตีนก
ครับ กว้างขวางครับบรรยากาศดีหนองปลาไหลนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ต้องคิดข้างขนาด
ปลาหลายครับ ก็รู้ว่าสิกินบ่กินเท่านั้นแหละครับ
ปลา
เอาเลี้ยงปลาหลายครับ
อ๋อ
คลิปนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ปลาก็คงสิเห็นตามเห็นแหละครับ กินอยู่ครับกินห่างๆ
ไอ้ใจลึก บัวคนที่สองไหม
ครับ
ตั้งแต่เกียรติเข้าไปไหม
ปลาก็กินเรื่อยๆครับได้แล้ว
เงี้ย
ปลานิ่นตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 ตัวแล้วครับ
หย่อนแห โดนหรือเปล่า
โดนแล้ว
ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศของหนองปลาไหลนะครับ ครับการตกเบ็ด สำหรับผู้ชื่นชอบนะครับ ก็ลองมาเมืองครับ
ตีลงเอาเลยวะ
ลองมาเมือง
ตัวนี้พันเดียวก็ได้
สำหรับวันหยุดน่าจะคนเยอะนะครับวันธรรมดากับป้าปายครับพ่อมีหมองลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
วัดเป็นแหลกลาด